ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์ HoroGang บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ HoroGang น่ารักน่ารักทั้ง 12 ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์ HoroGang ที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
เอาไปนะถ้าภาพพร้อมนะ
ไม่
อันนู้นครับวันนี้ได้เริ่มเปิดแล้ววาร่า
ค่ะก็เป็นธุรกิจที่เตรียมมาเตรียมจริงจังเนี่ยคือ2ปีอย่างตอนแรกที่คิดว่าจะไม่รับละครอะไรเงี้ยพอที่จะมา run ธุรกิจตรงนี้อะค่ะแต่ว่าถึงรับละครแล้วก็ไม่ได้มีผลก็ยังทำทุกอย่างได้ปกติแล้วก็เป็นวันนี้ที่ ได้เลิกแล้วก็ได้เริ่มอะไรเงี้ยค่ะกับวอร่าบายวรนุชค่ะ
ทำไมมาลงตัวที่ผลิตภัณฑ์นี้อะคะ
คือ อยากจะมีผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่งที่สามารถดูแลผิวเราได้ที่แบบเหมือนตัวเดียวจบอยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่ก็จะต้องบอกว่าแต่ละคนก็ต้องดูว่าสภาพผิวของตัวเองเป็นยังไงแล้วก็มาปรับใช้ให้ได้ทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะก็เลือกสารสกัดที่ดีที่สุดอะทุกอย่างที่ดีอะไรเงี้ยค่ะเข้ามาอยู่ ในวอร่าบายวรนุชค่ะซึ่งเป็น
ใช้เวลาคิดค้นสูตรนานไหม
8 ปี
คิดอยากทำเนี่ย8ปีที่แล้วแต่ว่าที่พัฒนาสูตรจริงจังอะคือ2ปี
ค่ะ
ลองแล้วยังไม่ดียังไม่ชอบก็เปลี่ยน
อ่า
ปรับใหม่ทำกันใหม่อย่างเงี้ยค่ะก็จนคุยกับบริษัทที่ทำให้แบบไม่เบื่อนะอะไรเงี้ยคือแบบ
อ่า
อยากให้มันออกมาแบบได้ดีที่สุดจริงๆแล้วคือได้ผลจริงๆ
ค่ะ ต้องเดินทางไปกี่ประเทศนะฮะในหาผลิตภัณฑ์ในหาตัวสารสกัดต่าง
อย่างวาร่านี่เหมาะกับ
คือต้องบอกว่านุ่นเป็นคนชอบเดินทางอยู่แล้วฉะนั้นการเดินทางเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรู้ที่เราได้รับในต่างแดนว่าเอ้ยตอนนี้เมืองนอกเขาเป็นยังไงตอนนี้เป็นยังไงคือสารสกัดเนี่ยส่วนใหญ่มันก็เป็นสารสกัดที่นำเข้าอยู่แล้วไม่ได้เป็นสารสกัดจากในเมืองไทยแต่ก็จะมีบ้างอย่างพวกเนี่ยมีทับทิมแล้วก็มีพวกกิ๊กกไว้ซึ่งเป็นแบบเจ้าหญิงอะเจ้าหญิง7ชนิดซึ่งใครๆก็ต้องรู้ดีว่าตรงนี้คือดียังไงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีในเรื่องของรังนกมีเรื่องของโสมอะไรเงี้ยค่ะจัดเต็ม ingredient จัดเต็มมาก
อย่างจุดเด่นของวอลล่านี่ยังไงคะพี่นุ่นคะให้แบบสาวๆได้ใช้
คือ นุ่นบอกว่านุ่นดีจริงแต่สิ่งที่จะการันตีคือการที่คุณบอกว่าวอร่าดีจริงค่ะก็อยากจะให้ทุกคนได้ลองคือแต่ละคนก็จะมีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าคือไม่ได้เหมือนกันนะคะก็อย่างบอกว่าคือในเรื่องของความชุ่มชื้นในเรื่องของผิวกระชับรูขุมขนเล็กลงแล้วก็ผิวหน้าก็จะนุ่มเนียนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออยากให้มั่นใจว่าปลอดภัยไม่มีสารต้องห้าม 100% ค่ะ
เห็นว่าจะพาไปบุกตลาดจีนด้วย
ทุ่มเงินไปกี่หลักคะ
ใช่ค่ะปีนี้ก็พร้อมลุย
ทำไมสนใจที่ตลาดที่เมืองจีนเป็นหลักครับ
ทุ่มเงินไปกี่หลัก
คือเมือง <laughs> คือเมืองไทยเองเนี่ยก็มีคนจีนให้ความสนใจเยอะนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวเมืองไทยก็เยอะสนใจผลิตภัณฑ์ของไทยก็เยอะแต่ทีถ้าเราสร้างรากฐานในเมืองไทยให้ดีของเราดีอะไรเงี้ยค่ะนุ่นว่ามันก็ไม่ยากที่เราจะไปขายที่นั่นค่ะ
ทุ่มเงินไปกี่หลัก ทุ่มเงินไปกี่หลัก
8หลัก
โอ้
นี่ของพี่นุ่นคนเองคนเดียวเลยไหมคะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ 10
8 คือ 10 ประมาณ10 10
หรือ 9 คะ <chuckles>
อ๋อไม่ถึงสิไม่ถึงก็
ล้าน
เออ
ประมาณต้นเฉียดเกือบเฉียดเฉียดอะไรกันอย่างนี้แหละก็เกือบเกินเกินหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เกือบ 8 เฉียดเฉียด
เป็น budget ส่วนตัวทั้งหมด
ค่ะก็เกิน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 คนเดียวค่ะก็ถือว่าเป็นแบบ family business ค่ะ
อย่างช่องทางการจัดจำหน่ายครับพี่นุ่นจะจำกัดจำหน่ายอย่างไร
อย่างปัจจุบัน
ตอนนี้ขายออนไลน์อย่างเดียวเท่านั้นค่ะ
อย่างปัจจุบันนะคะพี่นุ่นแบบดาราค่ะทำธุรกิจเยอะแล้วหวั่นพวกคู่แข่งหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
คือหลายคนบอกว่า เป็นนักแสดงทำกันง่าย แต่นุ่นจะบอกว่าสำหรับนุ่นว่านุ่นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมาทำเพราะว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะเราต้องมั่นใจ
อืม
แล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดมาให้แล้วอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ว่าคือสิ่งที่ยากนะตรงนั้นมากกว่า
เรา วางระวางลายงานไว้ว่าจะขึ้น department store
ตอนนี้ยังค่ะค่ะ
แต่
นุ่นคือการที่เราจะทำอะไรเราไม่ได้หมายความว่าการขึ้นห้างหรือการขายออนไลน์จะดีที่สุดแต่ณตอนนี้นุ่นว่าสินค้านุ่นเหมาะกับการขายออนไลน์มากที่สุดเราก็จะลุยในเรื่องของออนไลน์ค่ะ
พี่ตอน support ยังไงบ้างคะพี่นุ่น
ก็ให้กำลังใจให้กำลังใจค่ะแล้วก็
แต่จะลองใช้เนี่ย
คือ ใช้ค่ะใช้อยู่ค่ะแล้วก็อื่นๆก็คงจะเป็นในเรื่องของการตลาดมันค่อนข้างสำคัญไม่แพ้กับ Product ค่ะก็มีทีมที่ช่วยดูแลตรงนี้ด้วย
พอลงมาทำธุรกิจเองจริงๆปวดหัวเลยไหมคะพี่นุ่นหรือว่ามันท้าทายมากกว่า
ทุกอย่างต้องตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโลโก้ในเรื่องของแบบในเรื่องของเวที
อืม
<laughs> ในเรื่องของสีทุกอย่างเพลงที่ใช้เปิดเพลงที่ใช้ใน VTR คือทุกอย่างมันต้องคิดต้องอะไรหมดเพราะว่ามันสะท้อนความเป็นตัวของนุ่น
พี่นุ่นค่ะแล้วอย่างงี้มาลุยธุรกิจและงานละครหลายๆคนก็ห่วงว่าเอ้ยจะเฟลหรือเปล่า
อุ้ยยังไม่เลิกนะคะ <laughs> ก็อยากทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไปให้ดีที่สุดค่ะ
ปีนี้มีกี่เรื่องคะพี่นุ่นละคร
เรื่องเดียวค่ะละเริงไฟทางช่อง3นะคะ
อืม
อันนี้พี่นุ่นตั้งใจจะรับละครปีละเรื่องหรือเปล่า
ก็ตอนนี้ก็มีอื่นๆก็ติดต่อมาอยู่เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะเป็นในทิศทางไหนยังไงค่ะก็คือต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างค่ะ
แต่ไม่ถึงกับตั้งกฎให้ตัวเองว่าเอ้ยปีละเรื่องพอ
ไม่ค่ะไม่นุ่นว่าอยู่ที่ความเหมาะสมแล้วก็จังหวะโอกาสต่างๆด้วย
ไม่เหนื่อยใช่ไหมคะทั้งธุรกิจทั้งละครแล้วก็ทุกสิ่งอย่างเลย
คือ นุ่นว่าการทำงานของนุ่นเหนื่อยมาตั้งแต่เด็ก
เออ
เพราะฉะนั้นไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันเหนื่อยเหนื่อยมากเกินไปตอนเด็กๆรู้ว่าเหนื่อยกว่านี้ยังรู้สึกโหรอดมาได้
อืม
เพราะว่าตอนนั้นคือเหนื่อยจริงๆไม่มีเวลานอนไม่มีเวลาพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากบอกว่านุ่นไปช่วยรักษาอาไพโรจน์ด้วย
ค่ารักษา
ค่ารักษาอาไพโรจน์ด้วย
อาไพโรจน์ใช่ไหมคะก็จริงๆคือทางคุณอาเนี่ยคือทางบุญรอดก็ช่วยคุณพ่อคุณสันติเนี่ยค่ะก็ช่วยดูแลอยู่แล้วแล้วก็อาไพโรจน์เองเนี่ยก็เป็นพรีเซนเตอร์ของบุญรอดของสิงห์มาตั้งแต่ไหนนุ่นไม่แน่ใจว่าเป็นลีโอหรือว่าเป็นของสิงห์อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ตั้งแต่นู่นนี่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ได้ให้กำลัง
ได้มีโอกาสไปเยี่ยมหรือไปดู
ยังไม่มีโอกาสได้ไปเยี่ยมค่ะ
อืมแต่แบบได้มีโอกาสคุยหรือว่าให้กำลังใจภรรยา
ไม่มีนุ่นไม่ได้คุยค่ะแต่ก็จะเป็นทางพี่ๆเขาประสานงานไปค่ะ
อืม พี่นุ่นค่ะขอนิดนึงค่ะเรื่องแบบทำธุรกิจพี่ตอนเขาสนับสนุนเรายังไง support เรายังไงบ้าง
คือเขาจะบอกตลอดว่าให้ทำในสิ่งที่ชอบ สิ่งที่เรารัก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำในสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราชอบ แล้วก็ต้องเรียนรู้ไปจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้พื้นฐานเราแน่น อย่างที่บอกว่าอย่างบนเวทีนุ่นก็ไม่มีสคริปต์ไม่มีสคริปต์ให้ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการตอบตรงนี้หรือตอบนักข่าวฝ่ายการตลาดที่ข้อมูลจะต้องเยอะ ก็ไม่เคยต้องมีสคริปต์เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราทำแล้วเราทำด้วยใจ แล้วมันก็ทำให้ทุกอย่างออกมาได้ดี
คาดหวังไหมคะกับ
คาดหวังค่ะ <laughs> คาดหวังค่ะ ก็การทำธุรกิจมันเป็นการที่เราเอาเงินตัวเองไปลงทุน มันไม่เหมือนกับการเล่นละคร
อืม
ที่เราเอาตัวเองเป็นต้นทุนไปแล้วเราได้เงินกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่เราโตขึ้นนะคะเราก็ต้องทำค่ะ
อืมพี่ขอ หนูลูก
พี่ไปก่อนก็ได้ เห็นว่าทั้งทำงานเยอะทำธุรกิจอย่างเงี้ยแล้วเรื่องน้องค่ะ
เรื่องน้องไว้ก่อน <laughs> ตอนนี้ใช้ชีวิต happy มีความสุขดีค่ะ อย่างปีนี้เองคุณตอนก็จะมีไปแข่งรถที่ต่างประเทศฝั่งยุโรปทั้งหมด
อืม
ไปดูไหมคะพี่นุ่นไปเชียร์อีกไหมคะ
<laughs> ดีค่ะ ไปค่ะไปค่ะ
เชียร์เขาตอนไหน
ต้องทำทุกอย่างให้ได้
เคลียร์คิวเราใช่ไหมคะพี่นุ่น
ก็สำหรับสนามแรกที่อิตาลีค่ะ ปกติทริปในเพื่อนๆเนี่ยจะไปกันกุมภาแต่นี้ก็เราก็เลยเลื่อนไปเป็นในช่วงที่ตอสแข่ง เราก็จะได้ไปเที่ยวในช่วงนั้นด้วยเลยทีเดียว
ระยะเวลานานไหมครับพี่นุ่นกับการแข่งครั้งนี้
แข่ง2 วันแต่ไปสัก2 อาทิตย์ <laughs> คือมันเป็นช่วงแบบใกล้ใกล้สงกรานต์ด้วย
เรื่องไปเที่ยว
ก็เลยได้อยู่ยาวเงี้ยค่ะ
เรื่องความเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดือนเมษาเมษาค่ะ1-2
เดือนเมษา
เมษาที่มิซาโน
เรื่องความเร็วนี่หายห่วงพี่ต่อแล้วใช่ไหมความปลอดภัยเอ่ยอะไรเอ่ย
จริงๆการขับรถอะมีความปลอดภัยค่อนข้างสูง แต่จริงๆคนขับจะเหนื่อยมาก
อืม
จะเหนื่อย เพราะว่าเหมือนมันใช้แรงเหมือนมันเกร็งอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ
ยังเป็นห่วง
ก็สะบักสะบอมทุกครั้งที่เขาแข่งรถค่ะ
ยังเป็นห่วงอยู่ไหมคะ
ก็เป็นห่วงค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาได้ทำในสิ่งที่เขารักที่เขาชอบ มันก็เหมือนสิ่งที่เราทำเออเรายังได้เล่นละครเรายังทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็สนับสนุนเต็มที่อะค่ะ
อืม
ไปต่างประเทศกันอย่างนี้จะมีภาพหวานๆออกมาให้แฟนๆได้เห็น
เพื่อนอีกประมาณ 13 คน <laughs> คือความหวานของคู่นุ่นไม่ได้เป็นแบบหวานหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ครั้งนี้ plan ไปดูกี่
เนี่ยอย่างบนเวทีก็แค่นั้นนะคะ บอกเจอกันที่บ้านนะอะไรอย่างเงี้ย
ครั้งนี้ plan ไปดูกี่สนามคะพี่นุ่น
แค่นั้น
ตอนนี้ได้แค่ทีละสนาม เพราะจะมีทั้งหมดประมาณ 5-6 สนามเลยค่ะ เราต้องดูกำลังทรัพย์เราด้วยนะคะ
เออเออ
เพราะมันไปยุโรปหมดเลยค่ะ
เออเอออย่างคู่พี่นุ่นกับพี่ตอนนี่มีเขาเรียกว่าอะไรมีเทคนิครักษาความหวานความรัก
คือ
เพราะว่าดูต่างฝ่ายก็ทำ
เราจะคุยกันเสมอว่าเราอยู่กับปัจจุบันตั้งแต่ก่อนแต่งแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือก่อนแต่งเราทำวันนี้ให้ดียังไง ก็เชื่อว่าสิ่งที่ทำวันนี้มันก็จะส่งผลถึงวันพรุ่งนี้วันต่อๆไปด้วย
อื ขอเรื่องไฟนิดนึงได้ไหมคะไปถึงไหนแล้วคะพี่นุ่น
ได้
ได้ค่ะปิดให้ค่ะ
คะ
ใกล้แล้วใกล้จบแล้วก็น่าจะประมาณกุมภานี้ค่ะน่าจะปิดกล้องค่ะ
แฟนๆก็กรี๊ดกร๊าดพี่นุ่นพี่เคนเตรียมกรี๊ดกันแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
เออ
ดีใจค่ะก็จริงๆก็เป็นคู่ที่ไม่เคยได้ร่วมงานกันอย่างเงี้ยเคยเจอแต่แวบๆอะไรเงี้ยก็เคยคุยกันว่าเออเมื่อไหร่ได้ร่วมงานกันเลยค่ะก็เมื่อก่อนก็คงจะไม่มีโอกาสแต่ว่าณวันนี้อะไรเงี้ยคือมันก็มีโอกาสที่ได้ร่วมงานก็สนุกค่ะก็การเล่นละครมันก็เหมือนการรับส่งอะไรเงี้ยค่ะคือการที่รับมาส่งไปมันสนุกอ่ะมันทำให้คนแบบสำหรับนักแสดงมันก็มีความสุข
อืม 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 อืม
ที่เราได้เล่นได้ออกไปอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างหลายคนคาดหวังเรื่องความแซ่บนะคะเวลาพี่เคนเล่นบทโหดๆก็จะแบบปะทะใส่เต็มพี่นุ่นก็เต็มเหมือนกัน
คือละครมันก็มีเนื้อหาแล้วก็มีเรื่องราวของเขาอยู่แล้วนุ่นกับพี่เคนก็มีหน้าที่เติมเต็มเนื้อหานั้นให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น แต่ก็น่ารักดีสนุกดีค่ะ <laughs> ต้องลองดูแล้วก็ป้าโอกำกับด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็หายห่วงค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ